สวัสดีครับเพื่อนๆก็จะเป็นเรื่องถาทุกคนนะครับ Power Amp นะครับ เป็น Power Amp Class D รถยนต์นะครับ ลูกค้าบอกว่ามันเปิดแล้วมันมีสัญญาณรบกวนแล้วก็เร่งแรงๆแล้วมันก็ตัดไปนะครับ ต้องทำความสะอาดนะพูดถึงเนาะ ไม่มีฝาปิดนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมต้องทดลองฟังดูก่อนดังไหมนะครับ <laughs> น็อตลำโพง เปิดไฟเข้านะครับเป็นสีฟ้าและมีเสียงออกลำโพงเบาๆอยู่นะครับ ปกติจะต้องเงียบนะ สัญญาณเสียงเข้านะครับ ดังได้นะครับ ดังได้ดังได้
สิบ่ทันนั้นฟันพอ
ดังได้
อันหนึ่งบ่ได้
ดังได้ด้วยนะครับมีสัญญาณเสียงเบาๆรบกวนนะแล้วก็ลูกค้าบอกว่าเวลาเปิดแรงๆมันตัดด้วยนะครับ ผมก็คงจะต้องทำความสะอาดพวกนี้ก่อนนะครับ แกะออกมาปัดฝุ่นล้างออกหน่อยนึง ล้างออกก่อนนะครับมัน เปื้อนมากเลย อาจจะเป็นสาเหตุไหม นะครับ อาจจะเป็นแบบนำไฟฟ้าหรือเปล่าเนี่ยพวกนี้ ต้องเช็ดก่อนนะครับ ทำความสะอาดก่อน เหมือนเป็นน้ำมันอะไรเงี้ย นะครับได้ทำความสะอาดนะครับเพื่อมันจะหายเนี่ย มันจะเป็นน้ำมันประเภทไหนนะ โอ้โห น่าจะเป็นเหตุ ให้เกิดการที่มีเสียงรบกวนนะเพื่อนๆโอ้ย เดี๋ยวผมเช็ดก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองอีกทีหนึ่งนะครับนะ เช็ดทำความสะอาดก่อน เยอะมากเลยนะครับทั้งเครื่องเลยนะครับนะ ดำเนินการเสร็จแล้วครับนะก็ล้างทำความสะอาดออกไปนะครับสัญญาณรบกวนไม่มีเลยนะครับนะมันเป็นที่มันไม่สะอาดนะครับนะนี่ผมล้างแล้วแล้วก็ประกอบแล้วนะครับ มันไม่ได้ยินเสียงหรอกครับมันเป็นเสียงเบสนะครับ ก็คือล้างทำความสะอาดจบนะครับอาการนี้ นะครับ จบคลิปวิดีโอไว้นะครับพบกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ